อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับขอความสันติสุขจากเอกองค์อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา นะครับจงประสบแด่ผู้ปกครองทุกท่านนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับคุณครู Sanman Matni ในวิชาอัลกุรอานขั้นพื้นฐานนะครับอินชาอัลลอฮ์ อ่า อัลกุรอานนะครับ คือนูรอัลกุรอานคือกะลามุลลอฮ์นะครับ หัวใจของเราเนี่ยนะครับ ต้องการที่จะให้ มีแสงสว่าง ต้องการที่จะให้หัวใจของเรามีความสะอาด นะครับต้องทำอย่างไรครับ ต้องอ่านอัลกุรอานเป็นประจำนะครับอ่านอัลกุรอานเป็นประจำอ่านอัลกุรอานทุกๆวัน นะครับ และสาเหตุหนึ่งที่ทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันคือการอ่านอัลกุรอานนี่แหละนะครับนักเรียน นะครับการที่เราอ่านอัลกุรอานจะทำให้เราเนี่ยใกล้ชิดกับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามากยิ่งขึ้นนะครับทุกคนพยายามนะครับฝึกฝนอ่านทุกๆวันนะครับอินชาอัลลอฮ์อินชาอัลลอฮ์ อ่านทุกครั้งนะครับก่อนจะเริ่ม เรียนนะครับก่อนจะทำอะไรอะไรต้องอ่านดุอานะครับ วันนี้เราจะมาเรียนนะครับในวิชาอัลกุรอานนะครับเราต้องอ่านดุอาก่อนเช่นเช่นเดียวกันนะครับอ่าทีนี้อ่านดุอาพร้อมๆกันครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ร็อบบิซิดนีอิลมา วัรซุกนีฟะฮมาอามีนยาร็อบบัลอาลามีนนะครับ เราขอ ขอต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาผู้ที่จะให้กับเรานั่นก็คืออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นกันนะครับโอเค เราเริ่มแรกด้วยกับตะอาวุสตะอาวุสก็คืออะอูซุบิลลาห์นั่นเองนะครับชื่อของมันคือตะอาวุสขอให้ห่างไกลจากชัยฏอนนะครับตะอาวุส อ่านตามคุณครูช้าๆนะครับ อะอูซุบิลลาฮิมินัช ชัยฏอนิรรจีม อ่านนักเรียนต้องระวังตัวนี้ให้ดีๆคำว่านัช ต้องมีเสียง นัช ชัยนัช ชัย กับคำว่าโตโตตัวนี้ให้เสียงอ้วนเสียงหนา นัชชัยโต โต โตเสียงจะอ้วนโตโตเสียงจะอ้วนโต ฟัตฮะโต โตโตโต มินัชชัยฏอนิรรจีม เราจะไม่อ่านนิ้วไม่อ่านนะครับนิ้วเราจะอ่านนิดนิดนิด กับคำว่า ตัวนี้ฮิตโอเคนะครับนะครับมาครับตัสมียะตัสมียะ บิสมิลลาฮิรอ่าตัวนี้นะครับฮิรเราจะไม่อ่านฮิว ฮิร บิสมิลลาฮิรรอฮ รอฮ ตัวนี้อีกตัวหนึ่งรอฮ นะครับเราจะไม่อ่านรอมารอมาไม่เอาคำว่ารอฮ รอฮ มาอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะเราะห์มะตุลลอฮ์อันนี้ครับเหมือนกัน ฮิร รอฮ มานิรรอฮีมตัวสุดท้ายคือรอฮีมรอฮีมรอฮีมตัวแรกคือรอฮ ตัวสุดท้ายคือรอฮีมนะครับอีกครั้งหนึ่ง บิสมิลลาฮิรรอฮ มานิรรอฮีม อ่านะครับเราอยู่กันที่สระฟัตฮะนะครับฟัตฮะเหมือนเดิมฟัตฮะคือสระเสียงสั้นฟัตฮะ อ่าตามคุณคุณดังๆฟัตฮะ ฟัตฮะอยู่ด้านบนนะครับฟัตฮะอยู่ด้านบน อ่ามาทบทวนกันครับตัวตาตัวนี้นะครับตามีจุดสองจุดอยู่ด้านบนมีสระฟัตฮะอยู่ด้านบนอ่าอ่านตามครู ตา ฟัตฮะตา อีกครั้งหนึ่งต่อไปตัวนี้ก็ตาอีกแบบหนึ่งนะครับตาอีกแบบหนึ่งเมื่อมันติดกับเพื่อนเมื่อเมื่อเมื่อตำแหน่งของมันอยู่ด้านหน้ามันจะเขียนแบบนี้นะครับอีกครั้งหนึ่ง ตา ฟัตฮะตาโอเค อ่าตัวนี้ก็ตัวตาเหมือนกันนะครับตาตัวนี้เมื่อตำแหน่งของมันอยู่ตรงกลางหรือว่าอยู่ด้านท้ายนั่นเองนะครับ ตาฟัตฮะตา ตาฟัตฮะตาอ่าตัวนี้มาครับตาเหมือนกันตัวนี้ตาแบบนี้จะอยู่ด้านหลังเพื่อนหลังสุดนะครับตาตัวนี้จะบอกความหมายถึงผู้หญิงนะครับ ความหมายถึงมุอานัสนะครับ อ่าตานี่ก็ตาเหมือนกันลูกตากลมนะครับตากลม ตาฟัตฮะตา อ่าตัวนี้ตาเหมือนกันลูกตัวนี้ตาเหมือนกัน ตาฟัตฮะตา โอเคมานะครับมาชาอัลลอฮ์ อ่าที่ที่แล้วเราได้ผ่านตัวตาไปแล้วนะครับตามีรูปแบบของตานะครับรูปแบบของตาอ่ามาทีนี้ครับตัวมา มาที่สองคือตัวกราฟ กราฟกับลามเนี่ยแตกต่างกันนิดเดียวนะครับกราฟคือมี มีตรงกลางนะครับตรงกลางแบบนี้คล้ายๆลูกน้ำนะครับแบบนี้ อ่านี่คือตัวกราฟกราฟยาวหกนะครับกราฟยาวหกเหมือนตัวลามลามเรายาวหกเหมือนกันใช่ไหมครับลามฟัตฮะลาเห็นตัวกราฟ กา ฟฟัตฮะกะ มีเสียงฟอฟันออกมา สุดท้ายกาฟฟัตฮะกะ อีกครั้งหนึ่งกาฟฟัตฮะกะ ต่อไปเมื่อลามฟัตฮะลาบวกกับกาฟัตฮะกะอ่ะทีนี้อ่านตามคุณครูก่อนนะครับ ลามฟัตฮะลา ต่อไป กาฟฟัตฮะกะ รวมกันเป็นลากา อีกครั้งหนึ่ง ลามฟัตฮะลา สองตัวนี้ยาวหกนะครับต่อไปกาฟฟัตฮะกะ ลากา อ่ามาอ่าตัวนี้นักเรียนจะสังเกตเห็นอ่ามันมีหยึกหยักหยึกหยักแบบนี้ นะครับนี่ก็คือตัวกราฟเหมือนกันลูกอ่าตัวกราฟเหมือนกันนะครับตัวนี้กราฟแบบนี้ ตัวกราฟแบบนี้จะถูกเขียนเมื่อมันอยู่ตำแหน่ง นะครับ หน้ากลางก็มีนะครับตรงตำแหน่งกลางก็มีแบบนี้นะครับนี่ก็คือตัวกราฟเหมือนกันนักเรียนอย่าอย่างงนะครับอ่าถ้านักเรียนสังเกตเห็นมันถูกเขียนแบบนี้นั่นก็คือตัวกราฟเหมือนกันนะครับถ้ามันมีลงมาแล้วก็มีเอียงแบบนี้นั่นคือตัวกราฟเหมือนกันนะครับกราฟมีสองแบบลูกแบบนี้แล้วก็แบบ นี้นะครับตัวกราฟอ่ามาอ่านตามคุณครูนะครับ กาฟฟัตฮะกา ต่อไปบวกกับตัวชีนชีนเนี่ยมีหยิกหยักหยิกหยักมีท้องมีจุดสามจุดอยู่ด้านบนนั่นคือตัวชีนนะครับเสียงมีลมออกมาก่อน ชีนฟัตฮะชา กาชารวมกันเป็นกาชา อ้าวสะกดอีกครั้งหนึ่งกาฟฟัตฮะกะ ชีนฟัตฮะชา กาชา นะครับ ต่อไปตัวนี้นะคะตัวนี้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 นะครับ นักเรียนจะสังเกตเห็นมันมีจุดด้านบนหนึ่งจุดนะครับจุดหนึ่งจุดอยู่ด้านบน ตัวนี้มีท้องนะครับตัวนี้เสียงจะอ้วนเสียงจะหนา โบ ดยาวหกตอนนี้โบ ด นักเรียนทำให้มันอ้วนๆนะครับการออกเสียงตัวตัวนี้นะครับเสียงมันจะอ้วนเหมือนตัวโตเนี่ยตัวโตมันต้องอ้วนเหมือนกันโตโตเนี่ยตัวนี้เหมือนกัน โบ ดมีเดด้วยนะครับพอมันยาวหกเสร็จแล้วโบ ด มีเดสุดท้ายเด โบ ดฟัตฮะโบ อีกครั้งหนึ่งโบ ดฟัตฮะโบ ต่อไปตัวนี้ดอดเหมือนกัน อ่าถ้าดอดเนี่ยมันถูกเชื่อมต่อกับอีกอักษรหนึ่งเนี่ยท้องของมันก็จะหายไปนะครับเหลือแต่หัวอ่ามาครับตัวนี้ตัวดอดเหมือนกัน บอดฟัตฮะโบ ลามฟัตฮะลา โบลาเสียงจะอ้วนโบลาโบลา ต่อไปตัวบอดบวกกับตัวนูน บอดฟัตฮะโบ นูนฟัตฮะนะ โบนะ มาต่อไปครับบอดบวกกับตัวแกฟ บอดฟัตฮะโบเสียงจะอ้วนนะครับ แกฟฟัตฮะกา โบกา อ่าตัวนี้บอดบวกกับบอดเอง บอดฟัตฮะโบ ต่อไปบอดฟัตฮะโบ โบโบ โบโบอ่ามาชาอัลลอฮ์ อ่าโอเคนะครับวันนี้นะครับแค่นี้ก่อนนะครับ เราพยายามนะครับฝึกฝนนะครับฟังคลิปคุณครูออกเสียงให้ชัดเจนนะครับทุกคนพยายามนะครับเมื่อเรามีการฝึกฝนนะครับอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็จะให้เรานะครับถ้าเรามีความตั้งใจมีความฝึกฝนนะครับมันจัดดาวะจดะนะครับใครที่พยายามนะครับอย่างจริงจัง เขาก็จะได้รับในสิ่งที่เขา พยายามนะครับทุกคนพยายามอินชาอัลลอฮ์นะครับพบกันใหม่กับคุณครูซันมานนะครับในวิชาอัลกุรอานขั้นพื้นฐานใน คลิปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้คุณครูขอตัวลาไปก่อนนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์